เนื้อกุ้งนี่แน่นๆนะครับแป้งน้อยนะฮะ ปลาดุกฟูผ่านเลยที่นี่ผมนี่คอปลาดุกฟู กุ้งใหญ่ซอสมะขามนะครับนี่คือกุ้งไซส์ใหญ่เลยนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะ สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องเอียงซ้าย Channel
เอียงซ้าย
วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะฮะมากินอาหารอร่อยๆนะครับอยู่ใกล้ๆเขางูราชบุรีนะครับชื่อว่าร้านบ้านอาหารไทยนะครับมีคนทักเข้ามานะครับบอกว่าให้เอียงซ้ายรีวิวร้านอาหารอร่อยๆในราชบุรีบ้างนะครับอ่ะวันนี้ผมพามาแล้วนะครับเป็นร้านอาหารบรรยากาศดีมีวิวทุ่งนาให้ดูนะครับและที่สำคัญราคาไม่แพงอาหารจานใหญ่นะครับอ่ะพิกัดทางมาร้านนะครับถ้าคุณมาจากนครปฐมนะครับขับผ่านบิ๊กซีอำเภอเมืองราชบุรีนะครับตรงมาเรื่อยๆนะครับแล้วจะเจอสะพานข้ามแยกเจดีย์หักนะครับให้เราชิดซ้ายไม่ต้องขึ้นสะพานนะครับแล้วก็เลี้ยวขวาเข้าแยกเจดีย์หักนะครับแล้วก็ตรงมาเรื่อยๆนะครับก่อนถึงเขางูนิดเดียวนะฮะจะมีป้ายอยู่ซ้ายมือชื่อว่าร้านบ้านอาหารไทยนะครับให้เลี้ยวซ้ายตามคลองชลประทานเข้ามาเลยนะครับร้านจะอยู่ซ้ายมือนะครับผมถ้าใครมาเที่ยวเขางูนะครับก็แวะมาชิมได้ร้านนี้นะครับบรรยากาศดีนะครับ
I'm gonna smile and say I hope you're feeling better, and make believe it came from you.
นี่เขาการันตีเลยนะว่าพนักงานในร้านนี้ฉีดวัคซีนป้องกันโควิดทุกท่านแล้วนะครับบรรยากาศร้านดีมากนะครับด้านนู้นคือวิวทุ่งนานะครับโต๊ะนี้เว้นระยะห่างไว้แล้วนะครับแล้วเขาบอกว่าอาหารที่นี่ทำสดๆนะครับจานต่อจานนะครับเดี๋ยวไปดูในครัวกันครับผม
I'm gonna better smile and say I hope you're.
นี่นะครับคือเมนู signature ของร้านบ้านอาหารไทยที่คุณมาแล้วต้องสั่งนะครับเขาแนะนำมาเลยนะครับอ่ะมาอย่างแรกครับผัดไทยไร้เส้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับก็จะมีนี่ปลาหมึกนะครับมีกุ้งมีหมูนะครับเครื่องเยอะมากนะฮะเป็ดร่อนสองร้อยเก้าสิบบาทนะครับตัวใหญ่มากนะฮะมาพร้อมกับน้ำจิ้มสองแบบนะครับปลากระพงโบราณนะครับสามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับตัวใหญ่นะครับแล้วก็เลาะก้างมาให้เรียบร้อยนะครับผมนะฮะน้ำราดน่าทานมากนะครับกุ้งใหญ่ซอสมะขามนะครับนี่คือกุ้งไซส์ใหญ่เลยนะครับราคา สามร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะฮะแกงส้มแปะซะปลาช่อนทอดนะครับราคาแค่สามร้อยบาทเท่านั้นนะฮะมาเป็นหม้อไฟแบบนี้เลยตัวนี้คือหลนปูนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับมีผักเครื่องเคียงมาเยอะแยะเลยนะฮะอ่ะส่วนนี้คือแกงคั่วหอยขมนะครับราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับทอดมันกุ้งนะครับราคาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับยำปลาดุกฟูนะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทตัวนี้คือยำผักกูดนะครับราคาหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นนะครับอาหารทำสดทุกจานนะครับบรรยากาศดีมากเดี๋ยวมาชิมกันครับผม ผัดไทยนะครับไม่ต้องปรุงเลยนะครับรสชาติกลมกล่อมมากนะครับมีความเผ็ดความหวานแล้วก็ความเปรี้ยวของมะม่วงนะครับรสชาติดีมากครับ
Smile and say I hope you're feeling.
ตัวเนื้อเป็ดมีความร่อนแล้วก็กรอบนะครับผมยิ่งกินร้อนๆนี่อร่อยเลยนะฮะแล้วก็ตัวน้ำจิ้มเนี่ยมีความเปรี้ยวความเผ็ดความเค็มนะครับครบรสนะฮะดีมากดีมาก ซีอิ๊วหวานดีมากซีอิ๊วอร่อยชอบชอบชอบ โอ้เนื้อปลากระพงสดมากนะครับสดจริงนะฮะรสชาติจะออกเปรี้ยวๆหวานๆนะครับแล้วก็กินคู่กับแอปเปิลเนี่ยเออเข้ากันดีนะฮะ
Smile and say I hope you're
กุ้งสดมากนะครับแล้วก็รสชาติจะออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับแล้วก็หอมมะขามขึ้นมาเลยนะครับเมนูนี้ก็แนะนำนะครับ เนื้อปลาสดนะครับปลาตัวใหญ่นะครับน้ำแกงส้มดีนะครับออกเปรี้ยวๆหวานๆนะฮะรสชาติที่นี่เขาจะทำกลางๆนะครับ รสชาติจะออกหวานๆนะครับต้องกินกับข้าวนะถึงจะเข้ากันนะฮะ
Smile and say I hope you're feeling.
พอกินคู่ข้าวนี่อร่อยเลยนะฮะ
I'm gonna smile and say
เนื้อหอยนี่แน่นๆเลยนะครับเครื่องแกงนี่หอมมากนะฮะรสชาติดีเข้มข้นมาก
Make believe it came from you.
เนื้อกุ้งนี่แน่นๆนะครับแป้งน้อยนะฮะแล้วกินคู่กับน้ำจิ้มบ๊วยอร่อยครับ ปลาดุกฟูที่นี่เนื้อล้วนๆนะครับตัวน้ำจิ้มนี่หอมมะนาวมากนะฮะรสชาติจะเป็นเปรี้ยวนำนะครับอร่อยอร่อยปลาดุกฟูผ่านเลยที่นี่ผมนี่คอปลาดุกฟู
You're feeling.
ผักกูดกรอบมากนะครับ แล้วก็น้ำยำดีมากนะฮะ รสชาติกลมกล่อมนะครับ น้ำยำจะเป็นเปรี้ยวหวานนะครับ กับข้าวที่นี่เขาจะทำรสชาติออกกลางๆนะครับ ไม่ได้จัดมากนะครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานสบายๆเลยนะครับ รสชาติดีนะครับ มาได้เลยนะครับ ร้านบ้านอาหารไทยนะครับผม ถ้าใครอยากจะสั่งไปทานที่บ้านนะครับ ทางร้านเขาก็มีบริการส่งนะครับ เป็น Foodpanda แล้วก็ Grab นะครับ พิมพ์ชื่อได้เลยนะครับ บ้านอาหารไทยราชบุรีนะครับผมเบอร์โทรบ้านอาหารไทยนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า ห้า สาม เก้า สี่ เก้า สอง นะครับ โทรมาจองโต๊ะได้นะครับ หรือว่าจะไปติดตามใน Facebook ก็ได้นะครับ search เข้าไปเลยบ้านอาหารไทยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ร้านอาหารบรรยากาศดีๆนะฮะมีวิวทุ่งนาให้ดูนะครับผม ถ้าใครจะไปเที่ยวเขางูหรือว่ากำลังจะกลับนะครับ ผ่านร้านนี้ก็ลองแวะมาชิมได้เลยนะครับ ร้านบ้านอาหารไทยฝากไว้อีกหนึ่งร้านของราชบุรีด้วยนะครับผม วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชมช่อง เอียงซ้าย Channel นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับ วันนี้ผมลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ